สวัสดีจ้าทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะวันนี้พามาเก็บผักจ้ะผักขมฝรั่งจ้ะหรือผักขมไทยเต็มเลยจ้ะเนี่ยนี่เขาปลูกฟักทองจ้ะฟักทองเยอรมันฟักทองส้มจะเอาไว้ทำซุปแต่ในส่วนในไร่ฟักทอง ผักขมขึ้นเต็มเลยจ้ะนี่จะมีแต่งามๆทั้งนั้นเลยจ้ะโอ้โห ดู งามจะเอาจ้ะ อันนี้คือผักขมฝรั่งจ้ะ นี่จ้ะดูนี่จ้ะโอ้โหงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะดูนี่จ้ะ เอาไปปลูกที่สวนดันไม่ได้กิน มาเก็บอยู่ที่สวนเขาดีกว่า นี่จ้ะผักขมโอ้โหมีแต่ยอดงามๆจ้ะ โอ้โหดูนี่จ้ะทุกคน โอ้โหวันนี้ได้ผักขมไปกินแล้วจ้ะ นี่ต้นเบลเลอร์เบล่าเลยจ้ะเนี่ยจ้ะ โอ้เอาแต่ยอดไปพอ สวยเลือกได้จ้ะ อยู่ในสวนฟักทองจ้ะเขาไม่ว่าหรอกจ้ะ โอ้แค่นี้พอแล้วจ้ะ โอ้นี่จ้ะต้นหนึ่ง เนี่ยจ้ะเต็มกำมือแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอาใบใหม่จ้ะ ดูจ้ะดูนี่จะเต็มเลยจ้ะ อุ้ย เก็บไม่หมดไม่ไหวจ้ะมันอยู่ในป่าฟักทองเขา โห ใครอยากได้มาเก็บจ้ะ ที่ My House จ้ะ จ้ะ คลิปนี้สั้นหน่อยจ้ะเก็บแค่กำมือเดียวจ้ะแต่ผักขมเต็มป่าฟักทองเลยจ้ะยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า